ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Battle Cat กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน ตามที่บอกไว้นะครับ คลิปที่แล้ว มันไม่ได้บอกไว้หรอก แค่ให้ทุกคนทายเฉย ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปนั้นก็คือ นี่แหละครับ เมนิก แอค ผมคิดว่าเป็นด่านที่นะ เป็นด่านที่ยากที่สุดในเมนิกหรือพวกเคซิสแล้วล่ะ เครเซตหรือเครซิสวะ ไม่รู้ ก็นั่นแหละครับนะ ซึ่งด่านนี้ก็ตามนั้นแหละ ผมคิดว่าเป็นด่านที่ยากที่สุดละ ซึ่ง <laughs> ผมก็ใช้หลีกไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะ คือแบบ ตอนแรกอะไม่ได้เล่นด่านนี้นะ ตอนแรกมี 12 rich ใช่ไหม rich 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 อสเตอร์เบียวอฟ นั่นแหละครับ ผมจะเรียกให้มันง่ายๆแบบไหนดีวะ เอาเรียกว่า max level แล้วกันนะ นั่นแหละ ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นอะคือ max level ผมมาประมาณหรือ reach อะไรวะ 12 นั่นเอง แต่พอเนี่ยมาอัดคลิป พอผ่านใช่ไหมเหลือ 6 <laughs> คือแบบ 1/2 อ่ะใช้ไป 1/2 สำหรับด่านนี้ด่านเดียวอ่ะ โคตรเปลืองเลยทุกคน ดีนะได้มาจาก collab ไม่ใช่การซื้อนะ เพราะมันจะเปลืองมาก แต่มันฟาร์มได้อยู่แหละ โอเคครับ นี่ไง คือมันจะยากอะตอนที่ผมแพ้เรื่อยๆเนี่ย ก็เพราะตรงไอ้หน้าคนนี่มันดันนั่นแหละครับนะ คือไอ้หน้าคนนี่มันดันเว้ย แล้วมันดันมาถึงฐาน ซึ่งบอสก็ตีฐานแล้วปังเรียบร้อยนะ แต่ครั้งนี้ก็ได้แล้วนั่นเอง เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ จริงๆ ถ้าทุกคนรู้นะครับ ถ้าผมอัดคลิปเนี่ย เพราะว่าผมต้องผ่านแล้ว yes <laughs> โอเคครับ บันมาละ นั่นแหละครับ แต่บอกเลยอะด่านนี้ โหดจริงๆ โหดหินมาก เป็นด่านที่ แล้วเสียงเครื่องบินมันก็มาอีกแล้ว รอไปก่อนแล้วกัน <gasps> ไปยังโอ้โหเสียง <laughs> โอ้ก็นี่อาจจะเป็นภาคย้อนหลังนั่นเอง ก็ใช่แหละเป็นภาคย้อนหลัง โอเคครับ ก็ให้ชีแลนตีบันๆไปเนาะ คือผมค่อนข้างจะเกลียดไม่เกลียดบอสนะ แต่ลึกๆก็เกลียดแหละ <laughs> แต่ เกลียดตรงที่ไอตัวซับไอ เนี้ย เนียนดางเนียนดางชื่ออะไรวะเออไอเนียน <laughs> ไอ มันกดดันผมอะ มันทำซันโซแล้วก็ดากอนผมหายด้วยแหละ แล้วก็ อะไรวะ แคมเมล่าผมด้วย โอเคครับ ก็บันบันนะ บันบัน ถ้าบันบันตายก็ง่ายละ easy ละ ถ้าบันบันตาย ก็ สู้กันหน้าฐาน <laughs> โคตรหวาดเสียวเลยตรงนี้ อันนี้ผมก็ไม่ได้กดเองนะ เอา CPU มา ไม่งั้น บอกเลยนิ้วหักแน่นอน ในด่านนี้ ตั้งแต่ ด่านที่เราจะได้มันมาแล้วนะ กดนิ้วหักเหมือนกัน แกโกเกโก ซึ่งพอเราได้บอส ใช่ละ พอเราได้ร่าง True Form ของเจ้า เครเซตหรือ เครซิตแอคมาแล้วเนี่ย ก็ เป็นตัวที่ แทบไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> จริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยอะนะ ไอ้ดากอนเนี่ยผมก็ เห็นคนใช้กันเนาะไอ้ดากอนเมนิงอะนะดากอนอะเพราะมันก็นั่นแหละ ก็มันดี <laughs> ก็มันดี เช่น หลายตัว โดยเฉพาะ เมนิกอีเลเซอร์ครับ ใช้ทุกด่าน <laughs> บอกเลย ใช้ทุกด่านจริงๆ โอเค บอสก็กระเด็นแล้ว หวังว่าน่าจะตายแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะตายแล้ว ไอเหนียนก็ออกไปซะ เนียนดาง เหนียนดาง โอเคครับ ก็ผลักไป อนูบิสเราจะได้ไม่โดนไอ เหนียนมันตี ไอเหนียนนี่ ทั้ง damage แล้วตีไกลอ่ะ มัน buff กี่ล้านเว้ย โอ้ตีแก โอ้เสียงเด็กโอ้ no no แย่จังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปิดบ้านดีกว่าโอ้โห What the freak ทุกคนได้ยินเสียง เด็กข้างบ้าน <laughs> เออนั่นแหละ ไม่รู้ดิ โอเคครับโอเคครับ What the เครื่องเดี๋ยวเครื่อง โอ้มันกรีดกันอีกแล้วโอ้ โอ้ตอนนี้ ไม่ได้สนใจเกม <laughs> โอเคครับก็ น่าจะ ผ่านแล้วแหละพอบอสตายแล้วเนาะ ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ตื่นดึงอีกแล้วก็ What the คนเดี๋ยวผมมาพาไปฟัง ASMR เด็กเกียนนะครับ ไม่อยากจะพูดแบบนั้นหรอก มันเสียชื่อ ใช่ ได้ยินไหมครับ <laughs> หวังว่าจะไม่ได้ยินนะ หวังว่าเท่านั้นโอ้โหมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมไปอัดคลิปนี้เสร็จก่อนแล้วกัน โอ้อีกนานครับก็จะผ่านได้อีกนานไอเนียนนี่ บอกเลยตัวปัญหา งั้นเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ ไปเลย แม่งคุยเรื่องไร้สาระเยอะแล้วไปดีกว่าครับ โอเคเราก็ดันมันมาถึงฐานแล้วนะนี่แล้วก็ตีครั้งนึง ปูมเรียบร้อย เราได้มาแล้วนั่นเองเครเซหรือเครซิต แอคแคท to from ซึ่ง XP ก็ไม่มี <laughs> ก็ คือทุกคนแป๊บนะแป๊บเหลือเดี๋ยวเลื่อนก่อนนี่ไง คือแบบ เป็นตัวที่ผมไม่ได้อัพเลย <laughs> เป็นตัวที่ผมไม่ได้อัพเลยอะนะ ก็ ไม่ค่อยเห็นคนใช้อ่ะ แล้วก็เบลออีกอะ ไปติดดาวหน่อย ตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนั่นเอง สำหรับเมนิกนะ คือเมนิกคาวซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเองแล้วแหละ ก็งั้นก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะ ไปละบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบงบง อย่าแย่